โรงเรียนวัดช้างข้าม ประชาช้างข้าม ตั้งอยู่ ณ ตำบลช้างข้าม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้น สิบสอง คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน โรงเรียนวัดช้างข้ามได้มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน โดยผ่านกระบวนการในรูปแบบของ ช้างโมเดล ซึ่งพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มีทั้งหมด สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง นักเรียนโรงเรียนวัดช้างข้ามมีแนวทางการปฏิบัติต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างเหมาะสม มีการเข้าแถวเคารพธงชาติ มีการสวดมนต์และนั่งสมาธิในตอนเช้า และการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ เช่น การลงนามถวายพระพร แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา นอกจากนี้ยังได้มีการเข้าวัดเพื่อร่วมกิจกรรมทางศาสนา ตามแนวทางของโรงเรียนวิถีพุทธอีกด้วย สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ในช่วงกิจกรรมตอนเช้า ตัวแทนนักเรียนชั้น ป หก จะออกมาพูดคำศัพท์เพื่อให้ความรู้เพิ่มเติมแก่น้องๆ นอกจากนี้ยังได้มีการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ให้นักเรียนได้ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม สาม มีงานทำ มีอาชีพ ทางโรงเรียนวัดช้างข้ามได้มีการจัดการเรียนการสอนของวิชาชุมนุม และวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยให้นักเรียนได้ลองฝึกอาชีพที่ตนสนใจ เพื่อให้สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีพได้ สี่ เป็นพลเมืองดี นักเรียนโรงเรียนวัดช้างข้ามได้จัดกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน ให้นักเรียนได้ใช้สิทธิในการเลือกตั้งตามหลักของพลเมืองที่ดี จากกิจกรรมทั้งหมดนี้ ส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้ทั้งทางด้านวิชาการและการลงมือปฏิบัติ รวมไปถึงเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพแก่บ้านเมือง